แปด ประโยชน์ของผลไม้ตระกูลส้มหรือ citrus fruit สวัสดีครับ มีคนไข้ที่มาเจอหมอโอ๊คนะครับ ถามผมว่าหมอพวกส้ม มะนาว มะกรูด ทับทิม พวก citrus fruit เนี่ยครับ มีประโยชน์ยังไงบ้าง แล้วเรากินยังไงดีให้เราหุ่น firm หน้าเด็ก ชะลอวัย นี้ แปด ประโยชน์เลยนะครับ ที่ผมจะมาแบ่งปันทุกๆท่าน อย่างแรกเลยนะครับ ผลไม้ตระกูลนี้ หมอต้องใช้คำว่าตระกูล citrus fruit นะครับ สะกดว่า C I T R U S ตระกูล citrus นี้นะครับ เต็มไปด้วยวิตามินซี สีส้มวิตามินซีนะครับวิตามินซีนะครับทุกท่านช่วยบำรุงระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยบำรุงผิวหนัง ข้อแรกก็คือเขาเต็มไปด้วยวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยต้านอนุมูลอิสระให้คุณด้วย ผลไม้ตระกูลส้มนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเขาช่วยกระตุ้นนะครับ ระบบขับถ่ายของคุณได้ ถ้าคุณกินทั้งลูกนะครับ ถ้าคุณกินส้ม กินมะนาว กินมะกรูดทั้งลูกนะครับ คุณจะได้กากใยไฟเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นกากใยที่ละลายหรือไม่ละลายในน้ำ ช่วยบำรุงลำไส้ของคุณ ให้บีบตัวได้ดี ให้ดูดซึมสารอาหาร โดยเฉพาะน้ำตาลเนี่ยช้าลง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย และประโยชน์ข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือวิตามินซีในผลไม้ตระกูลส้มช่วยป้องกันให้คุณไม่ป่วยนะครับ เพราะวิตามินซีเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ และยังช่วยบำรุงระบบภูมิคุ้มกันของคุณด้วย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณมีอาวุธในการไปต่อสู้เชื้อโรคได้มากขึ้นนะครับ ประโยชน์ข้อที่สามนะครับก็คือช่วยควบคุมนะครับระดับน้ำตาลในเลือดได้ หากคุณกินเป็นทั้งลูกนะครับ หากคุณกินส้มทั้งลูก ส้มนี้จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดคุณได้ เพราะเขามีกากใยไฟเบอร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณก็ควรกินมื้อหนึ่งไม่เกินสองลูกถ้าเป็นผู้ชาย หรือหนึ่งลูกถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับ ข้อที่สี่ ประโยชน์ข้อที่สี่ของส้มที่จะช่วยชะลอวัยและลดพุงคุณก็คือเขามีสารฟลาโวนอยด์นะครับ ฟลาโวนอยด์ภาษาไทยก็คือสารพฤกษาเคมีชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยบำรุงระบบหัวใจและหลอดเลือดคุณได้ ทำให้คุณมีอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคเหล่านี้ลดลงเมื่อเทียบกับถ้าคุณไม่กินส้มทั้งลูกเลย และประโยชน์ข้อที่ห้านะครับก็คือลดการเสี่ยงในการเกิดนิ่วในไตของคุณได้ เพราะว่าส้มมีเกลือแร่โพแทสเซียมสูง และการที่คุณกินอาหารโดยเฉพาะผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง ในระดับที่พอเหมาะเมื่อมาเทียบกับโซเดียม คุณจะช่วยลดการเกิดนิ่วในไตของคุณได้ ข้อที่หก การกินส้มช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ร่างกายของคุณเนี่ยหยุดเลือด หยุดเลือดออกในการสมานแผล เวลาคุณมีอะไรมากรีด หรือว่าเวลาคุณไปกระทบกระแทกอะไร คุณก็จะช้ำยาก มีรอยฟกช้ำเลือดน้อยลง เลือดออกก็จะสั้นลง คุณก็จะสมานแผลได้ดีขึ้น แผลสวย คุณต้องกินวิตามินซีจากส้ม และข้อที่ เจ็ด ประโยชน์ของส้มนะครับ ก็คืออาจช่วยลดภาวะโลหิตจางได้ เนื่องจากส้มนะครับเขามีวิตามินซีต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ ประมาณ หกสิบ มิลลิกรัม หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณควรจะได้รับเพื่อป้องกันนะครับ ให้คุณไม่เป็นโรค แต่คุณต้องกินเหล็กนะครับด้วย ซึ่งส้มนี้นะครับ วิตามินซีในส้มนี้จะช่วยให้คุณดูดซึมเหล็กจากผัก ให้คุณเปลี่ยนรูปแบบของเหล็กนั้นเป็นรูปแบบที่สามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้ แล้วเหล็กนี่แหละครับ เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงของคุณที่ชื่อว่าฮีโมโกลบิน ประโยชน์ข้อที่ แปด ของส้มนะครับ ก็คือ อาจช่วยลด การเกิดโรคมะเร็งให้คุณได้นะครับ เพราะว่าส้มมี กากใยไฟเบอร์นะครับ อาจจะช่วยลดอัตราอย่างในการเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่ มีวิตามินซีนะครับ ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ยังมีสารพฤกษาเคมี ไม่ว่าจะเป็นพอลิฟีนอลหรือว่าไบโอฟลาโวนอยด์ต่างๆ ช่วยต้านมะเร็งบางชนิดได้ หากคุณดูจบแล้วชอบสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้นะครับ สามารถแชร์ให้กับคนที่คุณรัก และพบกับหมอโอ๊คได้ในช่อง Facebook YouTube Instagram ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค Doctor Sixpack และ TikTok ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค Doctor Sixpack ผมหมอโอ๊ค สวัสดีครับ